หนังสือพิมพ์ siamturakij เจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ siamturakij เจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกธุรกิจเครือข่ายกับผมพิสิทธิ์ทันทิวนะครับทุกสัปดาห์กับเรื่องราวสาระข่าวสารที่จะทำให้คุณผู้ชมได้รู้จักธุรกิจเครือข่ายธุรกิจขายตรงอย่างลุ่มลึกรอบด้านมากขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนครับถ้าไม่ติดภารกิจสำคัญ ท่านนิโรธเจริญประกอบก็จะมาร่วมรายการอยู่กับผมตรงนี้ครับสวัสดีครับ ก็พบกันทุก ถ้าทางออกทาง siamturakij.channel ก็เป็นทุกจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ
ครับ
เรื่องทั่วไปพี่นิโรธเรื่องน้ำท่วมก็ยังยืดเยื้อนะแต่น่าเห็นใจชาว ภาคตะวันออกโดยเฉพาะจังหวัดปราจีนบุรี
ปราจีนบุรี
นะฮะกบินบุรี กบินนี่มากี่รอบแล้วเฉพาะครั้งนี้นะฮะ
ปรา
3 รอบแล้วมั้งฮะถ้าผมจำไม่ผิด
จีนบุรีกบินบุรีบ้านสร้าง
กบิน นะฮะบ้านสร้างศรีมหาโพธิ์อะไรพวกนี้นะ
ครับ ครับ
เดือน ทุกวันนี้ก็ยังท่วมอยู่นะฮะยังอาการหนักอยู่
อืม
แล้วเดือนตุลาเนี่ยก็คงยาวกันไปทั้งเดือนจะมากจะน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพของแต่ละพื้นที่นะครับ ก็น่าเห็นใจแล้วชาวกรุงเทพเองก็แถวปทุมแถวนนทบุรีเนี่ยนะก็น่าจะ
อืม
โดยเฉพาะที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
แม่น้ำเจ้าพระยาครับ
อันนี้เลี่ยงยากนะฮะมันล้นขึ้นไปแล้วถ้ามีน้ำหนุนขึ้นมาน้ำทะเลหนุนขึ้นมาก็ยิ่งไปกันใหญ่
ใช่
อันนี้เรื่องน้ำท่วม ก็เอากำลังใจช่วยนะครับเพราะเราก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
อืมอืม
นะฮะเราไม่ใช่รัฐบาล เรื่องอื่นๆทั่วไปล่าสุดนี่วันที่นั่งจัดรายการอยู่พี่นิโรธก็ข่าวศาลรัฐธรรมนูญ ศาลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติ ไม่รับคำร้องแก้รัฐธรรมนูญที่มาของสมาชิกวุฒิสภา ว่าเป็นการ ขัดมาตรา154หรือไม่เนี่ยนะก็โดยให้เหตุผลว่าไม่ รัฐธรรมนูญไม่ใช่พระราชบัญญัติ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ อยู่นอกเหนืออำนาจของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่จะไปดำเนินการเรื่องนี้ก็เลยยกคำร้องไป
อืม ครับ
นะก็ถือว่าผ่านฉลุย รัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็ผ่านไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นมาก็ผ่านไปอีกเรื่องหนึ่ง วันที่เรานั่งจัดรายการกันเนี่ยมีม็อบ
อืม
บางคนนี่งงนะไอ้ม็อบอะไรเนี่ย
ม็อบอะไร
นั่นแหละงงนะพี่
<laughs>
เมื่อก่อนนี่อยู่ที่สวนลุมนะฮะ
ใช่
ล่าสุดนี่ไม่กี่วันเนี่ยมา จะมาปิดทำเนียบจะมายึดข้างแล้วก็มาปิดถนนข้างทำเนียบ
อืม
บางคนที่ไม่ค่อยได้ตามข่าวหรือว่ามันไม่มีข่าวมาหลายวันเนี่ยนะจริงๆเขามาอยู่เป็นเดือนแล้วนะที่สวนลุมเนี่ยนะฮะ
เขามาวันที่8เนื่องจากว่าเป็นดวงเมืองที่เขามีการทำนายดวงเมืองของรัฐบาลตกใช่ไหม
เขา ใช่ก็ดูตามดวงเมืองว่ามันเป็นช่วงที่รัฐบาลปูโดยเฉพาะดวงปูนี่อ่อนแอที่สุด
อ่อนแอ
รู้ไหมว่าปูเนี่ยกระดองโคตรแข็งเลย
<laughs>
นะฮะ ก็ว่ากันไปเรื่องการเมือง มันจะวุ่นวายกันไปถึงไหนก็ไม่รู้ในประเทศไทยจะกำลังจะเดินหน้ากันต่อไปนี่นะครับ
อืม
นอกจากมาดูเรื่องนี้เนี่ยดูแล้วผมก็รู้สึกบอกไม่ถูกกับพี่นิโรธ
อืม
ให้คุณผู้ชมดูหัวข่าวดีกว่านะ ดูกันเอาเองนะฮะนี่ เผยตะกายสวรรค์คืนแรกแอนยันควงมิตซูโอะไปเสพสมกันที่ฮ่องกง สวีทเปิดหนังสือ2 เล่ม
บรรยายซะเห็นภาพเลย
นี่เรื่องของคนเคยเป็นพระนะฮะ คนเคยเป็นพระนะ อันนี้เป็นภาษาของไทยรัฐเขาอะฮะ
<chuckles>
คือ <laughs> โลกนี้มันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ประเทศนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับก็ชีวิตของเขาแต่ว่าถ้าถามผมนะ อันนี้มันเรื่องส่วนตัวนะฮะ ก็ไม่รู้ทำไมจะต้องเอามาพูดออกทีวีกันก็ไม่เข้าใจอะ
อืมอืม
โดยเฉพาะเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องส่วนตัว ก็ไปว่ากันส่วนตัวเงียบๆมันเป็นเรื่องของคนสองคนใครจะไปเป็นสามีภรรยาใครมันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมฮะพี่
อืม อืม
มันเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะเกิดขึ้นได้ถึงจะบวชพระมานานก็จริงบางคนอาจจะไปว่าเขามาอะไรนะฮะ เสียพระตอนแก่ <laughs> เสียคนตอน
คือเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่าเจ้าตัวเขาไม่ต้องการให้เป็นเรื่องส่วนตัวเขาต้องการมาแถลงไม่ใช่เหรอ
มันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ แล้ว
สื่อมวลชนก็เลยต้องทำข่าว
ทำไมจะต้องไปถามในประเด็นนี้เราอยากรู้ไปทำไมไม่เข้าใจเนี่ยนะฮะแล้วทำไมจะต้องตอบนะฮะ
<chuckles> อืม
ใครอยากรู้ ที่เอาให้ดูนี่นะฮะต้องหงุดหงิดนะครับ <laughs> ไม่ได้
<chuckles>
อยากจะ
มาเปลืองเนื้อที่ข่าว
สนับสนุนอะไร เปลืองเนื้อที่ข่าวเปลืองเวลาเปลืองสมาธิอะไรอย่างน้อยทำให้ผมหงุดหงิดอะ <laughs> ถึงพี่นิโรธอาจจะไม่หงุดหงิดนะ <laughs> จะอะไรกันนักหนาผมก็ไม่เข้าใจ <laughs> เรื่องตั้งเยอะแยะไม่พูด
อืม
มาพูดเรื่องบนเตียง เสียตัวให้สาว ตอนอายุ62นี่นะ
<chuckles>
จะลงกินเนสบุ๊กหรือยังไงครับ มาเรื่องอื่นดีกว่าไปเรื่องเราดีกว่านะ
ครับ
เรื่องเขาก็ปล่อยก็เพลินนะ
อืม
นี่วันนี้จะพูดเรื่องนี้ครับคุณผู้ชม ซื้อสินค้าต้องมีใบเสร็จ
อืม
อันนี้จริงๆเนี่ยเราก็จะพูดในประเด็นของการทำธุรกิจขายตรงเป็นหลักเพราะนี่รายการนี้เป็นรายการที่ว่าด้วยเรื่องของธุรกิจเครือข่าย
ครับ ใช่
ธุรกิจขายตรงนะแต่จริงๆคุณผู้ชมจะซื้อสินค้าที่ไหนก็เถอะควรจะต้องมีใบเสร็จ
ใช่ใช่
เพราะอันนี้เนี่ยมันจะมีผลนะ
มันเป็นหลักฐานการที่เราจะต้องยืนยัน
ตั้งแต่
วันเวลาสถานที่ซื้อถ้าหากว่าสินค้ามีปัญหา
แล้วจะไปเอาผิดเอาเรื่องเอาราวเขาตามกฎหมายถ้าไม่มีใบเสร็จก็
ใช่
ทำอะไรไม่ได้
มันก็พิสูจน์ไม่ได้
แต่มันมีอยู่เรื่องนึงที่เขาไม่มีใบเสร็จกันพี่
ครับ
คอร์รัปชัน
อืม
อันนั้นก็ไม่ต้องการใบเสร็จ <laughs> ครับ
<chuckles>
นี่ทำไมต้องมาพูดเรื่องนี้กันคุณผู้ชมคืออย่างนี้ฮะ ในธุรกิจขายตรงเนี่ย มันจะมีกฎหมายที่ว่าด้วยการคุ้มครองผู้บริโภคอยู่นะ
ครับ
มันจะมีอยู่หมวดหนึ่งนะพี่ผมจำผมไม่ได้หยิบกฎหมายมาแต่มันมีแน่นอน เรื่องของว่าใน การที่จะ นำผลิตภัณฑ์ไปจำหน่าย
กฎหมายขายตรงมั้ง
ในกฎหมายขายตรงใช่ในกฎหมายขายตรงฮะผลิตภัณฑ์ที่จะนำไปจำหน่ายให้กับผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยจะต้องมีการออกเอกสารซื้อขายให้
กฎหมายขายตรง ใช่ ใช่
ซึ่งอันนี้มันจะมีอยู่เลยเขาจะพูดชัดเจนแล้วต้องเป็นเอกสารซื้อขาย
ครับ ถือว่าเป็นสาระสำคัญนะครับ
เป็นสาระสำคัญด้วยเพราะมันจะเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเพราะฉะนั้นไม่ว่าสมาชิกของบริษัทไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ใช่
จะนำสินค้าไปขายให้ผู้บริโภคทั่วไปเนี่ย ต้องออกใบเสร็จออกเอกสารอะไรก็ได้ให้รู้ว่าเป็นการซื้อขาย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
เอกสารแบบที่ว่าเนี่ย มันต้องเป็นใบเสร็จเสมอไปไหมในอย่างเนี้ยผมหยิบตัวอย่างของ Neo Life เข้ามาเนี่ยเขาก็มีให้เป็นเล่มอย่างนี้เลยเนี่ย
เขาเป็นหลักฐานการซื้อขาย
ก็มีให้เป็นเล่มใช่เป็นหลักฐานการซื้อขายเลยเนี่ยนะฮะ เป็นเล่มให้เลยเนี่ยนะว่าถ้าสมาชิกจะเอาไปขายให้กับผู้บริโภคเนี่ยเขาจะต้องออกเอกสารอย่างนี้ให้เนี่ยนะก็กรอกรายการกรอกราคากรอกข้อความลงชื่อ
อืม ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เอาแบบนี้ไปอ่ะพี่
ถือว่ามีความผิดนะ
ไม่ใช่เขียนแบบอื่นได้ไหมฮะ
ได้ได้
หมายถึงว่าใช้กระดาษอย่างเงี้ยกระดาษเปล่าๆอย่างเงี้ย ได้ไหมฮะ
ก็ได้เป็นการแทนเป็นใบแทนชั่วคราว
ก็ได้เหรอ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นบางคนอาจจะบอกว่าผมไม่ได้เอาใบเสร็จมา
เป็น อืม
แล้วทีนี้ผู้บริโภคบอกสมมตินะ สมาชิกไปคุยเขาน่นต่างอำเภออย่างเงี้ย
อืมอืมใช่
แล้วศูนย์ของบริษัทก็ไม่ได้มีอยู่แถวนั้น ก็ผมไม่ได้เอาใบเสร็จมา ถ้าสมาชิกอ้างอย่างเงี้ยผู้บริโภคจะบอก ไม่เอาใบเสร็จมาก็ไม่เป็นไรนะเอาตังไปแล้วเดี๋ยวเอาซื้อเอาสินค้ามาให้ด้วยนะ
อืม
ก็ให้ตังเขาไปอาจจะ 5,000 2,000 3,000 10,000 20,000แล้วแต่เนี่ยนะ ไปอ้างว่าผมไม่ได้เอาใบเสร็จมาอย่างนี้ ได้ไหม ก็ได้
ก็ได้ถ้าผู้บริโภครับแต่ว่าถ้าหากว่ามีปัญหา
แต่ถ้าสมมติว่าผมบอกผมต้องการได้หลักฐานการซื้อขายอ่ะ
ใช่ใช่ก็ต้องจัดทำให้เขา
ก็ต้องเขีย
ต้องเขียนแทนเป็นการแทนอ
นได้ไหมพี่เนอะ เอาหมายถึงว่ากระดาษเปล่าๆอย่างนี้มาเขียนก็ได้เหรอ
อกแทนใช่ฮะ ว่าวันที่เท่าไหร่จำนวนเงินเท่าไหร่สินค้าอะไรบ้าง
ซื้ออะไรไป
เป็นสาระสำคัญใช่
รวมเป็นเงินเท่าไหร่ ได้รับเงินไว้แล้ว
ครับ
วันที่เราต้องลงชื่อเราด้วย
ใช่
อ๋อก็อันนั้นเนี่ยหมายถึงว่าถ้าคนขายนะขายเอามาเขียนให้เราอย่างเงี้ย
เป็นหลักฐานแทนใบเสร็จได้
ตามกฎหมายนี่มีผลเลย
ใช่
ก็คือกฎหมายคุ้มครองทันทีเลย
สามารถที่จะนำไป
ร้องเรียนได้
ร้องเรียนได้ไปแสดงเป็นหลักฐาน
หมายถึงว่ากรณีไม่ได้สินค้าตามที่คุยกันไว้นี่นะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะมันมีปัญหาก็ค่อนข้างเยอะคุณผู้ชมก็คือว่า
การที่จะต้องคืนสินค้าการที่อะไรต่างๆสินค้ามีปัญหาหรือไม่พอใจสินค้าต้องคืนเนี่ยเขาก็จะได้เอามาพิสูจน์ได้ว่าซื้อไปจริง
แล้วก็ต้องเก็บไว้ด้วย
ใช่
ก็คือมันจะมีปัญหาอยู่ค่อนข้างบ่อยโดยทั่วไปคุณผู้ชมก็คือว่า เวลา นักขายหรือ ผู้จำหน่ายหรือจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่จะเรียกว่าสาวจำหน่ายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนำสินค้าไปขายให้เราเนี่ยให้ผู้บริโภค ท่านเราทั้งหลายเนี่ยนะครับ ชาวคนส่วนใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะที่ต่างจังหวัดเนี่ยบางคนก็อาจจะแบบว่า ไม่รู้จะเอาไปทำไม
เพราะปัญหาที่ถูกร้องเรียนมาเนี่ย
อืม
ร้องเรียนมาว่าเอาสินค้าไปซื้อสินค้าไปแล้ว
อืม
เขาไม่นำเงินไปชำระให้กับบริษัท
อ๋อนั่นก็อีกแบบหนึ่ง
ใช่แล้วก็ไม่ออกหลักฐานให้เพราะฉะนั้นการไม่ออกหลักฐานให้เนี่ยก็ทำให้ไม่สามารถที่จะเรียกร้องสิทธิ์ได้เพราะเขาปฏิเสธได้ว่าเขาไม่ได้ขายสินค้าให้คุณคุณไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันมาแสดง
อ่า อืม ครับ
เพราะฉะนั้นจะไปเอาผิดเขาก็คงไม่ได้
ก็ไม่ได้
คุณอาจจะต้องเสีย อะไรเสียรู้ไปนะครับในเรื่องเหล่านี้เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของการคุ้มครองตัวผู้ซื้อเอง
ครับ ครับ ครับ
ที่จะต้องเรียก เอกสาร
ฮะ
มันเป็นสิทธิตามกฎหมายใช่
ทุกครั้งที่จ่ายเงิน หมายถึงว่าทุกครั้งที่จ่ายเงินนี่เรียกได้เลย
ใช่
ถ้าไม่ออกเอกสารตัวนี้ก็ไม่ควรจะให้เงินไป
ไม่ควรที่จะให้เงิน
แต่ว่าบางทีในชีวิตความเป็นจริงบางคนก็บอกว่าอยู่ไกลก็ไม่เป็นไรนะเงินก็ไว้ใจกัน
คุณก็ต้องออกใบแทนมา
ก็เสี่ยงเอาเอง
ใช่
ถ้าไม่รับอะไรไปเลยก็ต้องไปเสี่ยงเอาเอง
ใช่ใช่
แล้วมันไปเรียกร้องอะไรไม่ได้ด้วยอย่างนี้
ใช่
ทีนี้มันจะมีอย่างนี้พี่นิโรธคุณผู้ชมครับมันจะมีสองลักษณะก็คือว่า ลักษณะหนึ่งนี่ก็คือสมาชิกหรือผู้จำหน่ายหรือสาวจำหน่ายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในระบบขายตรงเนี่ยนะขายตรงมันก็ต้องมีทั้งขายตรงที่เป็นลักษณะ
ครับ
สร้างเครือข่ายแบบ MLM หรือว่าจะเป็นขายชั้นเดียวก็คือขายซื้อมาขายไปแบบขายตรงชั้นเดียว
อืม
ถ้าสร้างทีมเนี่ยขายตรงหลายชั้น สองแบบเนี่ย ขายแน่นอนแหละขายตรงชั้นเดียวอย่างพวกเหมือนมิสทีนเหมือน A1 อะไรเงี้ยเหมือนยูสตาร์เหมือนการขายทั่วๆไปลุกซ์อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะขายให้ผู้บริโภคทั่วไปโดยตรงไอ้แบบนั้นน่ะ มันก็เป็นการขายโดยทั่วไปแต่ว่าถ้าเป็นแบบ
อืม
MLM ที่หลายชั้นเนี่ยก็เป็นการสร้างทีมสร้างสายงานสร้างสมาชิกบางทีก็อาจจะขายให้กับผู้บริโภคทั่วไป ด้วยแล้วก็สร้างสมาชิกสร้างทีมสมาชิกก็ซื้อกับบริษัทด้วยแต่ทีนี้มีหลายๆกรณีเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันจะเป็นอย่างนี้พี่นิโรธก็คือ ถ้าสมมุติว่า บางคนเนี่ย เขาอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับการทำธุรกิจ
อืม
เขาก็จะฝากตังค์กับสมาชิกมาบอกอ่ะจะให้ฉันสมัครใช่ไหมได้ซื้อสินค้าอย่างเงี้ยเอาตังค์ไปแล้วไปซื้อมาให้ด้วย
อืมอืม
แล้วเขียนใบสมัครไปแล้วก็ไปส่งฝากส่งด้วย
ครับ
คือเจ้าตัวไม่ได้ไปยื่นที่บริษัทเอง
ใช่
ก็ฝากสมาชิกฝากผู้นำไปทั้งเงินทั้งอะไรเนี่ยแล้วก็บอกว่าให้เอาสินค้ามาให้ด้วย ทีนี้ปรากฏว่าบางกรณี หายไปทั้งคนทั้งตังค์
อืมสินค้าก็ไม่ได้
<laughs> สินค้าก็ไม่ได้ บางกรณีได้สินค้ามาบางส่วน
อืม
และอีกบางส่วนหนึ่งก็อ้างโน่นอ้างนี่
ใช่
สินค้าไม่มีบ้าง อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะบอกสินค้าหมดสต็อกบ้างเดี๋ยวต้องไปซื้ออีกที่หนึ่งในอีกวันอีก เดือนหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็แล้วแต่เขาจะอ้างไปไอ้ทางนี้ก็รออยู่
ครับ อืม
เพราะว่าไอ้ตอนให้เงินเข้าไปเนี่ย เขาไม่ได้ออกอะไรไว้ให้
อืม
พอกลายเป็นว่าพอเป็นเรื่องขึ้นมาจะไปทวงถามอ้าวจะไปถามกันติดต่อบางทีโทรศัพท์ก็ไม่รับ
อืม
พอติดต่อไปที่บริษัทบอกเนี่ยโดนไอ้คนนี้คนนี้คนนี้ที่มารับสมัคร เอาเงินไปแล้วแล้วก็ลองเช็คดูที่ว่า มีชื่ออยู่ในระบบของบริษัทไหมเช็คไปเช็คมาในระบบ
ไม่มี
ความไม่มีเพราะเขาไม่ได้เอาใบสมัครมายื่นส่งให้กับบริษัทไม่ได้เอาเงินส่งบางคนไม่ได้ซื้ออะไรให้เลยแล้วก็หายไปแล้วก็ไปทำอย่างนี้ที่อื่นอีก
ใช่ ครับ อืม อืม
หลายๆบริษัทเนี่ยนะก็อาจจะเจอปัญหานี้กันนะครับ
ใช่
ที่ Neo Life ก็มี ที่ Neo Life ก็เจอนะฮะซึ่งเป็นปัญหาที่ หลายคนเนี่ย ถ้ามีหลักฐานชัดเจนเนี่ยนะมีการร้องเรียนมา มีการแสดงตัวในการร้องเรียนที่ชัดเจนเนี่ยนะฮะไม่ได้กลั่นแกล้งกันเนี่ย บริษัทก็จะมีการถึงขั้นตัดรหัสออกไปเลยนะฮะ
พอพูดถึงตรงนี้เนี่ยผมนึกถึงการแก้ไขกฎหมายที่จะให้ความคุ้มครองตัวแทนจำหน่ายอิสระ
ครับ ครับ
แต่ถ้าหากว่าตัวแทนจำหน่ายอิสระมีพฤติกรรมแบบนี้
ฮะ
สามารถพิสูจน์ได้เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าจะต้องมีบทลงโทษตัวแทนจำหน่ายอิสระ
ควรจะแก้กฎหมายให้มีบทลงโทษด้วยนะ
อ่ห้ามให้ทำแล้วก็
หรือไม่ก็แบบเล่นปรับกันเลย
ลงโทษเลย ใช่ลงโทษเปรียบเทียบปรับให้เป็นอัตราสูงๆหรือว่าห้ามไม่ให้มีการให้มาห้ามไม่ให้ทำธุรกิจขายตรงเลย
ใช่ เช่นอาจจะปรับถึงกี่เท่าอ่ะ1 เท่า2 เท่า3 เท่าของมูลค่าความเสียหาย
ใช่ ครับ
ที่เขาได้จ่ายไปอะไรเงี้ยจะได้หลาบจำนะแต่บางคนอาจจะไม่หลาบจำก็ได้
ใช่ ใช่ <laughs> เพราะมันเห็นแก่ประโยชน์นะบางคนการทำธุรกิจนักธุรกิจขายตรงส่วนใหญ่ก็อาจจะ ไม่ค่อยมีความรู้ นะครับ หรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการเพราะฉะนั้น
ชาวบ้านทั่วไปบางทีอาจจะไม่ได้คิดมากไง
ใช่ใช่
แล้วก็อาจจะไม่ได้คิดว่าเอามาทำไมใบเสร็จเอามาก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์นะฮะ
ครับ อืม
ในแง่ของเนี่ยเวลาท่านจะไปทวงถามแล้วท่านจะเอาอะไรไปแสดงนะครับ
อืม
หรือว่าท่านจะไปแจ้งความ กับทางสคบหรือกับทางใครก็แล้วแต่เนี่ยให้รับผิดชอบว่าโดนสมาชิกหลอกเนี่ยนะ แล้วเอาอะไรเป็นหลักฐานนะฮะไปมือเปล่าปากเปล่านี่
ใช่
มันทำอะไรต่อไม่ได้ฮะ
ใช่มันไม่มีหลักฐาน
มันไม่มีหลักฐานนะฮะเพราะฉะนั้น อันนี้ผมอยากให้ดูอันนี้ผมไปหยิบ ยืมมาจากของทาง Neo Life ก่อนนะ อันนี้เนี่ยอย่างตัวอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมพับเป็นใบเดียวก่อนดีกว่าเขาถ่ายให้เห็นมาหลายใบอยู่ในใบเดียวนี่ถ่ายสำเนามา อันนี้เป็นตัวอย่าง ของอันนี้เป็นใบเสร็จที่ออกจากระบบคอมพิวเตอร์นะครับของ Neo Life ในระบบเขาทันสมัยเขาจะออนไลน์ทั่วประเทศนะมีระบบบาร์โค้ดด้วยนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเอกสาร ที่บริษัท ขายให้กับสมาชิกแล้วก็ ออกเป็นใบ เสร็จรับเงินใบกำกับภาษีให้ในนี้จะแสดงข้อมูลต่างๆไว้ชัดเจนนะครับ ชื่อที่อยู่รหัสนะฮะผู้แนะนำอะไรต่างๆก็จะมีไว้หมด ผู้ขายวันที่บันทึกชำระด้วยเงินสด หรือว่าชำระด้วยอะไรเนี่ยก็จะบอกไว้หมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบข้อมูลที่มีการเซตระบบคอมพิวเตอร์ไว้พร้อมเป็นโปรแกรมที่มีความเขาเรียกอะไรความละเอียด
อืม
แล้วก็ออนไลน์กันทั่วประเทศนะฮะอันนี้ของ
อืม
Neo Life แต่ถ้าเป็นกรณีที่ทางศูนย์สปาช็อป หรือว่าต่อไปจะมีศูนย์ Neo Life ออนไลน์อะไรขึ้นมาเนี่ยก็จะใช้ใบเสร็จ อีกตัวหนึ่งพี่
อืม
จะเป็นแบบนี้เลยอันนี้ก็เป็นตัวที่ใช้อยู่ปัจจุบัน สังเกตมันจะมีบาร์โค้ดของรหัสบาร์โค้ดของสินค้าแต่ละตัวด้วยนะฮะก็จะมีรายการสินค้าต่างๆมีราคาที่ชัดเจนนะฮะจะทำให้เห็นว่าอันนี้ก็คือเอกสารและแน่นอนครับว่า ในใบเสร็จเนี่ยก็จะมีข้อความนะฮะ อย่างในใบเสร็จตะกี้ใบเล็กก็มีนะฮะแต่ใบใหญ่นี่ก็มีครับของศูนย์สปาช็อปเนี่ยก็บอกว่าสินค้ารับประกันคืนความพอใจ Neo Life ให้สิทธิ์กับคุณเพื่อการเปลี่ยนหรือคืนผลิตภัณฑ์ในกรณีที่คุณไม่พึงพอใจโดยการแจ้งความจำนงกับบริษัทหรือศูนย์สาขาภายใน7วันนะฮะ นับตั้งแต่วันที่ได้สั่งซื้อสินค้ายกเว้นกรณีที่เกิดความเสียหายโดยเจตนาหรือโดยการใช้ไม่ถูกต้องเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็จะเขียนบอกไว้นี่ด้านล่างก็จะมีฮะ
อืมอืม
ของใบเสร็จตรงนี้ก็จะมีบอกไว้ชัดเจนนะฮะว่า โปรดตรวจสอบความถูกต้องไม่พอใจสินค้ายินดีรับคืนภายใน7วัน ตามที่กฎหมายกำหนด
ใช่
นะฮะอันนี้ก็เป็นความรับผิดชอบอันนี้เป็นตัวอย่าง ของบริษัท Neo Life ที่ผมหยิบยืมมาให้ดูนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาท่านซื้อสินค้าเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือว่าเป็นผู้บริโภคทั่วไปนะฮะก็ต้องขอใบเสร็จ
ครับ
เป็นหลักฐาน ว่าได้ซื้อสินค้าไปแล้วเมื่อไหร่อะไรยังไงเพราะว่าถ้าเราซื้อสินค้าเนี่ยผมว่าถ้าเราต้องไปนั่งจดนั่งจำเองเนี่ยมันก็ไม่ถูกใช่ไหมฮะมันก็ไม่ใช่เรื่องนะฮะ
อืม
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งอันนี้ถ้าให้ดูเพิ่มเติมนะครับอันนี้เป็นชุดใบสมัครของบริษัท Neo Life ก็จะมีการให้กรอกชื่อ กรอกบัตรประชาชนบัตรผู้เสียภาษี ชื่อนามสกุลนะฮะแล้วก็ที่อยู่นะฮะ ผู้รับมรดกผู้สืบทอดมรดกอะไรเนี่ยนะฮะ แล้วก็จะมี ข้อมูลของผู้แนะนำหรือ upline ตำแหน่งที่จัดเรียงองค์กร จะเป็นศูนย์ไหนยังไงเนี่ยก็จะบอกไว้เสร็จแล้ว ในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะที่อยู่ในชุดสมัครนะครับทีนี้เราก็จะมี ใบรายการสินค้านะครับ ในนี้ก็จะบอกรายการสินค้าแล้วก็ราคาสมาชิกไว้นะฮะ ของ Neo Life ตอนนี้มีประมาณเท่าไหร่ก็จะแยกเป็นกลุ่มๆมีสินค้ากลุ่มส่งเสริมสุขภาพสินค้าอุปโภคบริโภค แล้วก็สินค้า
ความงาม
กลุ่มความงามแล้วก็ สมุนไพรจีนนะฮะก็จะมีรายการทั้งหมดในความงามตอนนี้ก็ปาก็ไปเกือบ20 19 รายการนะฮะ สมุนไพรจีนก็5รายการ ก็ปาก็ไปเท่าไหร่ละฮะ24แล้ว24ตรงนี้อีก25 50กว่าแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นรายการสินค้าที่ก็จะมีแสดงไว้นี้ท่านจะซื้อ อะไรยังไงเนี่ยก็ต้องขอใบเสร็จนะเพื่อเป็นหลักฐานในการ ที่ได้ ซื้อสินค้าจ่ายเงินไปแล้วนะครับเพื่อใช้ที่คือใช้ไม่ใช้เนี่ยไม่ใช้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรอยู่แล้วถูกไหมฮะแต่ว่ากรณีที่เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย
อืม ครับ ใช่มันเป็นหลักฐานที่จะสามารถจะเรียกร้องได้
ครับ เพราะในตัวนี้สิ่งที่อยากจะบอก ผู้บริโภคทั่วไปโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วจะทำธุรกิจกับบริษัทขายตรงไม่ว่าบริษัทไหนก็แล้วแต่หรือกรณีไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะยิ่งกับนีโอไลฟ์เนี่ย ท่านประธานดร.นพรุจ เวชกุลเนี่ยนะฮะ
ครับ
ฝากบอกมาเลยว่า ผู้บริโภคหรือสมาชิกทั่วไปหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยในการทำธุรกิจซื้อขายสินค้าทุกครั้งเนี่ยให้ขอใบเสร็จและถ้าเป็นสมาชิก ให้เขียนใบเสร็จหรือเอกสารหลักฐานการขายสินค้าการซื้อขายสินค้าแบบที่พี่นิโรธว่าถ้าไม่ได้เอาใบเสร็จไปก็เขียนด้วยลายมือก็ได้
อืมอืม ใช่
เขียนด้วยลายมือตัวเองนะ
อย่าไปใช้การจำนะครับถึงแม้คุณจะมีเพื่อนมีพยานบุคคลเนี่ยศาลต้องไม่รับฟัง
อย่าไปจำ ศาลไม่ฟังเพราะพยานบุคคลเนี่ยมันเหมือนอาจจะเป็น
น้ำหนักน้อยที่สุด
น้ำหนักน้อยที่สุด
ครับ
ในทางคดีแล้วเนี่ย
ครับ
ในทางคดีทั้งหมดเนี่ยพยานวัตถุเนี่ยมีน้ำหนักกว่า
ใช่
พยานที่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยนะ
พยานวัตถุพยานเอกสาร
พยานบุคคลเนี่ยมันปรุงแต่งได้
ใช่
มันเพราะว่า ระหว่างคนกับหมาเนี่ยศาลเชื่อหมามากกว่านะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ถ้าหมามันดมมันบอกนี่ยาเสพติดยาเสพติดแน่เนี่ยนะ
อืมใช่ใช่ใช่
ศาลเชื่อหมามากกว่า
ใช่ใช่
เพราะบางอย่างคนมันโกหกได้แต่หมามันโกหกไม่เป็นนะฮะ
อืม
เพราะหมามันพูดไม่ได้ ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่า ทางของ Neolife เองเนี่ยท่านประธานดร.นพรุจกำชับมาเลยนะว่า สมาชิกทุกคนในการกรณีที่ขายสินค้าให้กับผู้บริโภคทั่วไปหรือว่าไปรับสมัครสมาชิกเข้ามาอยู่ในทีมงานตัวเองแล้วเขาฝากซื้อสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องออกเอกสาร หลักฐาน ในการซื้อขายสินค้าให้กับผู้ที่ซื้อไปนะฮะ
ใช่
อันนี้สำคัญนะครับ เล่มนี้ปัจจุบันใช้เล่มนี้อยู่ ท่านสามารถใช้ประกอบนะฮะ ซื้อติดตัวไปก็ได้แล้วก็ถ้ากรณีว่าลืมจริงๆเนี่ยนะฮะใช้กระดาษเปล่าอย่างที่พี่นิโรธบอกเนี่ยนะ
ครับ
เขียนเป็นหลักฐานการซื้อขายได้
อืม
นะฮะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นใบเสร็จเสมอไปนะฮะถ้าไม่ได้ติดตัวไปเนี่ยกระดาษเปล่าๆเขียนด้วยลายมือเขียนด้วยปากกานั่นแหละ ปากกายังไงก็ต้องหาได้แหละไปบ้านใครมันก็ต้องมีทุกคนใช่ไหม <laughs> มีทุกบ้านเลยใช่ไหมแล้วเราเป็นคนทำธุรกิจเนี่ยถ้าไม่มีปากกาเนี่ยมันก็เกินไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม อืม
การที่จะทำธุรกิจให้เชื่อถือได้น่าเชื่อถือนี่นั่นท่านต้องเป็นคนน่าเชื่อถือด้วยนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสินค้าที่ขายรับเงินเข้ามาแล้วเนี่ยควรจะต้องออกเอกสารหลักฐานและคุณผู้ชมที่ดูรายการนี้อยู่เนี่ยนะถ้าเกิดต้องทำธุรกิจกับบริษัทใดเนี่ยหรือว่าถ้าทำธุรกิจกับ Neolife อย่างที่ได้บอกไปอย่างที่ท่านประธานดร.นพได้กำชับมาเนี่ยนะท่านขอหลักฐานการซื้อขายเลยเอกสารหลักฐานการรับเงินขอเลยฮะ ไม่ต้องเกรงใจ เพราะความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีก็จริงแต่ความเกรงใจเนี่ยเป็นผลเสียต่อผู้ดีมาเยอะแล้วนะฮะผู้ที่แบบรักษามารยาทเกรงใจอะ
อืม ใช่
เกรงใจแบบเดี๋ยวไปทวงเขาก็หาว่าแค่นี้เชื่อถือกันไม่ได้เหรอ ก็เชื่อ นะเสียคนมาเยอะแล้วอะไรที่เชื่อเนี่ย แล้วบางทีเนี่ย อะไรฮะเรียกบางคนหน้าตาดีๆนะแต่ว่าพอไปทำกันจริงๆเนี่ยหลอกเขาไปทั่ว
ผมก็ฝากผู้ขายด้วยนะครับผู้ขายนี่ต้องอย่าลืมเพราะมันเป็นสาระสำคัญ
อืม ครับ ครับ
ถ้าหากว่ามีหน่วยงานราชการไปตรวจสอบแล้วเนี่ย
ครับ
จะมาอ้างว่าลืมไปเนี่ยไม่ได้นะฮะเพราะมันเป็นสาระสำคัญของกฎหมายเป็นบทบังคับของกฎหมายเลยจะต้องให้
ไม่ได้ ครับ เพราะฉะนั้นสมาชิก ของธุรกิจขายตรงท่านใดเนี่ยนะหรือว่าสมาชิกของ Neo Life ท่านใดเนี่ยไม่ ปฏิบัติในเรื่องเหล่านี้ไม่จริงจังไม่เคร่งครัดเนี่ยนะฮะแล้วถ้ามีปัญหาขึ้นมาเนี่ย บริษัทลงโทษมาเยอะแล้วนะฮะก็คือสั่งตัดรหัสไปเลยตัดรหัสก็เหมือนกับให้ออกไปเลยไม่ให้ทำธุรกิจเลยระงับคอมมิชชั่นระงับสายงานท่านนี่มีหลักฐานชัดเจนนะเพราะฉะนั้น
ครับ อืม ครับ อืม
อย่าทำเป็นเล่นไปนะแล้วก็ใครที่เข้ามาแอบแฝงอยู่ในธุรกิจขายตรงเพื่อใช้ธุรกิจขายตรงหรือว่าธุรกิจของบริษัทต่างๆรวมทั้งของธุรกิจ Neo Life เนี่ย เที่ยวไป ใช้ตรงนี้ในการที่จะไปหลอกเอาเงินชาวบ้านมาใช้ก่อนเนี่ยนะ กรุณาเลิกพฤติกรรมนี้เถอะครับเพราะว่ามันจะทำความเสื่อมเสียให้ตัวท่านเองด้วยแต่ถ้าเสื่อมเสียหายมาถึงบริษัทเนี่ย ถ้ามีหลักฐานชัดเจนเนี่ยบริษัทก็เล่นงานแน่นอน
ครับ
ไม่ได้เล่นงานเพราะต้องการไปเล่นงานท่านแต่ต้องการให้โดยส่วนรวมเนี่ยอยู่ในความเหมาะสมความเป็นระเบียบแล้วก็ถูกกฎหมาย
ครับ
แล้วไม่ไปถูกใส่ร้ายใส่ความเพื่อให้เสียหายต่อบริษัทได้นะฮะเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยเกิดผู้บริโภคเขาไม่เข้าใจมีนะฮะ
อืม ครับ
ก็อาจจะไปร้องเรียนส่วนราชการอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีปัญหาขึ้นอยู่บ่อย
ใช่
และมีอีกเรื่องหนึ่งพอดีพูดถึงเรื่องร้องเรียนส่วนราชการนี่นะ มีล่าสุดเนี่ยมีเอกสารที่ไปโผล่ตามที่ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูก่อนนะ มีเอกสารเหล่านี้เนี่ยไปโผล่ตามที่ต่างๆอยู่ มีทั้งหมด3แผ่นนะฮะ ก็เขียนว่าโรคแบ่งออกเป็น11ประเภทมีโรคต่างๆโรคประสาทโรคจิตใจภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยเขาแยกเป็นข้อๆไปเลยนะ แล้วคล้ายๆเหมือนกับว่า เขาก็เขียนต่อว่า โรคเหล่านี้แล้วก็จะมีว่าหลักเนี่ยมีชื่อกิงโกนิโอ3หยงอะไรต่างๆแล้วให้เสริมอะไรเข้าไปเนี่ยนะเขาไม่ได้เขียนว่ารักษาไม่ได้เขียนว่ากินไม่ได้เขียนว่าอะไรลงไปแต่มันมีชื่อสินค้าอยู่เนี่ย
อืม
ชื่อประเภทสินค้าอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยพี่นิรันดร์
ใช่
เข้าข่ายผิดกฎหมายไหม
มันเข้าข่ายนะฮะทำให้เกิดความเข้าใจได้ว่า
อืม อืม
ชื่อสินค้าตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะรักษาโรคได้
อืม อ่า
โรคที่เขียนมาตั้งแต่ตอนต้น
อ่า
ว่าเป็นโรคอะไรถึงแม้จะไม่มีคำว่ารักษาแต่ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐอาจจะแปลความหมาย
อ่า อ่า
ถือว่าเป็น เจตนาที่จะใช้ถ้อยคำ
ให้เข้าใจ
ให้เข้าใจได้ว่า
ในสาระสำคัญเนี่ยนะ
แล้วผู้พบเห็นก็เข้า
ตามนี้ด้วย
ใจตามนี้จริง
นี่ยังไม่พูดถึงว่าไอ้ตอนที่เอาไปให้เอาไปแจกกันแล้วเนี่ยจะไปพูดว่ายังไงเพราะฉะนั้น
ๆครับ
มีการที่นำเอกสารนี้ไปแจกให้กับในบางพื้นที่ในหลาย ๆ หมู่บ้านนี่นะฮะ รวมทั้งบางส่วนในกรุงเทพที่ได้มาเนี่ยนี่หมอธงชัยพวงดีเนี่ยเอามาให้ บอกว่ามี คนจากจังหวัดสมุทรปราการเอามาให้หมอแล้วบอกเนี่ยมีคนเอาไปแจกจ่าย แล้ว ก็ไปพูดทำนองว่าเนี่ยนะฮะก็จัดมาเป็นชุดๆอย่างเงี้ยฮะมาให้ทาน
อืม
แต่หมอธงบอกว่าไม่มีบริษัทเอกสารบริษัทซึ่งเรื่องพวกเนี้ยบริษัทนีโอไลฟ์เนี่ยท่านประธานดร.นพรุตเนี่ยกำชับมากเลยว่าเอกสารประเภทนี้บริษัทไม่เคยทำออกไปไม่เคยมีเพราะฉะนั้นดูกันอีกครั้งครับคุณผู้ชมครับถ้าใครเจอเอกสารแบบนี้นะฮะ
อืม
แน่นอนไม่ใช่ของบริษัทนีโอไลฟ์และอยากจะแจ้งให้ทุกคนได้ทราบรวมทั้งสมาชิกที่ เผลอไผลนำเอกสารนี้ไปใช้หรือใครที่แอบอ้างทำเอกสารนี้ขึ้นมาจะด้วยเจตนาต้องการกลั่นแกล้งบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่นี่นะฮะ
อืม
กรุณาทราบไว้นะครับว่า ถ้าเราตรวจสอบพบว่าเป็นใครเนี่ยเราดำเนินคดีแน่นอน
ครับ
นะครับแล้วก็แจ้งให้ เฉพาะของบริษัท Neo Life นะครับประธานโซนผู้อำนวยการศูนย์แล้วก็พนักงานศูนย์หัวหน้าศูนย์รวมทั้งสมาชิกทั่วไปพบเห็นใครที่นำเอกสารผิดกฎหมายเหล่านี้ไปแจกจ่ายไปใช้ในพื้นที่ใดก็แล้วแต่ทั่วประเทศนี่นะฮะ ให้แจ้งตำรวจจับเลยครับ ซึ่งพี่นิโรธดูแล้วนี่ว่าผิดกฎหมายแน่นอนนะฮะแล้วบริษัทไม่เคยมีเอกสารเหล่านี้ออกไปนะฮะให้แจ้งตำรวจจับได้ทันทีเลยครับ
ครับใช่
จับโดยไม่ต้องบอกให้เขาทราบนะให้ไปจับเลย
อืม
แล้วให้จับ พาไปโรงพักเลย แล้วเดี๋ยวพี่นิโรธกับผมจะเดินทางไปดำเนินคดีเอง
ครับ
นะฮะเพื่อจัดการในพวกที่มาแอบแฝงทำอะไรที่มันผิดกฎหมายแล้วมันจะเสียหายต่อส่วนรวม
อืม
สมาชิกดูอีกครั้งนะฮะ โปรดดูอีกครั้งเอกสารเหล่านี้ ผิดกฎหมายบริษัทไม่เคยทำไม่เคยดำเนินการเนี่ยขึ้นด้วยหัวข้อประมาณนี้เนี่ยนะฮะไม่เคยให้ใครทำนะฮะแล้วไม่ใช่เอกสารของบริษัทครับ ยืนยันว่า เห็นพบเจอใครไปทำอยู่ที่ไหนแจ้งตำรวจจับแจ้งสาธารณสุขจังหวัดจับได้เลยนะฮะแล้วโทรมาหาผมกับพี่นิโรธได้เลย
ครับ
นะครับอ่ะเวลาไม่มีแล้วก็แจ้งกันได้เท่านี้นะครับแต่ยืนยันว่านี่ไม่ใช่เอกสารบริษัทและเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับใครที่ทำอยู่เลิกซะครับก่อนที่จะถูกดำเนินคดี วันนี้ขอบพระคุณพี่นิโรธอย่างยิ่งครับ
ครับ
ครับหมดเวลาแล้วครับพี่นิโรธเจริญประกอบและผมพิสิทธิ์ทันทีลาไปก่อนสวัสดีครับ